ในเรื่องก็เป็นช่างสักด้วย อย่างนี้มันจะมีซีนที่เราได้สักไหมเนี่ย
ใช่ น่าจะมีเหมือนกันนะไม่แน่ใจเพราะว่าคือป้าแก้วมาบอกว่าช่างสักเป็นอาชีพที่มันแบบเซ็กซี่หมายความว่า
เออ
สวัสดีค่ะชาช่านะคะ ก็มาเล่นซีรีส์ยูริใช่ไหมเขาเรียกครั้งแรกในชีวิตครั้งแรกจริงๆแล้วเล่นรับเชิญนะไม่มีคู่ไปแบบเขาเรียกว่าจีบนางเอกนิดนึง
เขาเรียกยูริ อืม แวะเข้าไปจีบๆหน่อยนึง
ใช่แล้วก็ป้าแก้มเนาะเราจะเรียกกันว่าป้าแก้มแต่ว่าเขาเป็นผู้บริหารแล้วก็เลยแบบชวนมาเล่นแบบเต็มตัวเรื่องแรกเลยค่ะ
อืม คุณชาช่าอยู่ในวงการมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยตั้งจริงๆ7ขวบอะทำมาหลายอย่างมากๆถ้า7ขวบเลยก็คือแบบทำเพลงก่อนรุ่นชาชาอะไรเงี้ยหรือว่าโตชาก็จะเห็นชาชาเล่นแรงเงาเล่นอะไรเงี้ยคือบทชาชาก็จะเป็นคุณหนูเอาแต่ใจ
อืม เออ
สาวๆตลอดเวลาทุกเรื่องที่ผ่านมาใช่คือเหมือนเขาเห็นหนึ่งเรื่องแล้วเขาก็จำว่า
เป็น feminine เอาแต่ใจ
character เราเป็นแบบนี้เราก็จะเอาแต่ใจเป็นผู้หญิง
อืม
นั่นแหละตลอดเวลาแล้วเรื่องนี้มันเป็นแบบเรื่องแรกด้วยที่แบบเป็นตัวเองเต็มที่เลยเพราะเหมือนพี่แก้มเขาก็ดึง character ออกมาเพื่อให้ทุกคนได้เป็นตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วเราเป็นช่างสักด้วยเหรอคะ
เราเป็นช่างสักด้วยแต่เราก็งงเหมือนกันว่าเอาอยู่ดีๆก็เอาแบบอาชีพนี้มาเป็นตัวละครด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เริ่มสักมาตั้งแต่เมื่อไหร่มันดูเท่มากเลย
4 ปีแล้วค่ะใช่ถ้ามีสตูของตัวเองอะค่ะแล้วก็มีช่างอีก4คนที่ทำงานกับชา
จริงจัง ขายสตูค่ะชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ชื่อ Pepper Inker ค่ะ
แพมเกอร์เดี๋ยวไป search เอานะคะ
ได
<laughs> ว่าเป็นยัง้ไงเราเป็นช่างสักมาได้4 ปีแล้วทำไมถึงแบบมันเริ่มต้นยังไงอะการเป็นช่างสักเนี่ย
ใช่ค่ะ เริ่มต้นก็คือพี่เลโอเขาไปสักช่างเท่จังแล้วเราออกแบบไปแล้วเราก็อ่ะโอเคไปเรียนสักแค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย
ใช่แล้วอยู่ดีๆเราก็สักไปเรื่อยๆแล้วเราก็ลง TikTok ลง YouTube แล้วคนก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆก็อ่ะโอเคก็เป็นอาชีพที่แบบตอนนี้ก็คือ book ถึงกุมภาปีหน้าก็คือมีอาชีพยาวไปถึงตอนนั้นแล้วก็รู้สึก
ไม่ตกงานแน่นอน
มั่นคงใช่
มั่นคงยังไงเรามีงานทำไปยันกุมภาปีห่น้าแน่นอน
ใช ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือเหมือนบางคนเขาก็ไม่ได้รู้จักว่าเราเป็นแบบนักแสดงหรือว่าเป็นอะไรเงี้ยแต่เขาชอบที่งานเราแล้วเขาก็ยอมรอคิวอะไรเงี้ยฉันก็เลย
เออ
รู้สึกว่ามันทำให้งานเรามีคุณค่ามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ในเรื่องก็เป็นช่างสักด้วยอย่างนี้มันจะมีซีนที่เราได้สักไหมเนี่ย
ใช่ น่าจะมีเหมือนกันนะไม่แน่ใจเพราะว่าคือป้าแก้วมาบอกว่าช่างสักเป็นอาชีพที่มันแบบเซ็กซี่หมายความว่าเป็นคนที่กำลังจีบกันอยู่มันดูมีโอกาสที่จะตกหลุมรักได้เยอะ
เออ แต่ก็ไม่ต้องกลัวช่างสักนะปกติเขาก็หมายถึงว่ากับลูกค้าที่ไม่ได้มี something
อ๋อไม่ใช่ค่ะคือถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปก็คือเป็นลูกค้าทั่วไปเรา treat professional แต่ว่าถ้าแบบ
เราก็ไม่อะไร แต่ถ้าเป็นคนที่เรากิ๊ก
เราอาจจะอุ้ยแบบว่าเพราะว่าแบบพอมันอยู่ใกล้กันมากๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องอยู่ใกล้กันอยู่แล้วอ่ะ
ตรงไหน เดี๋ยวรอดูเขาจะต้องทำซีนอย่างนี้ออกมา
นี่ยังไม่รู้อะไรเลยเห็นแค่บท
ยังไม่รู้อะไรเลย
pilot อย่างเดียวยังไม่เห็นบทเต็มค่ะ
ตอนนี้รู้แต่ character ของตัวเองกับเห็นบท pilot
ใช่
กับน้องเค้กก็ยังไม่ได้เคยทำงานแบบแสดงร่วมกัน
เค้กคือใช่เค้กก็อยู่ Love Is เหมือนกัน
อ่าอ่า
ค่ายเพลงใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนั้นเข้าไปใหม่แล้วก็แบบเหมือน น้องเค้กเขาก็แชร์เพลงนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคุยกันแล้วเราก็เหมือนแชทกันแล้วแบบอุ้ยมา cover เพลงกันดีกว่าแล้วก็เอ้ยโอเคได้แล้วก็
ใส่ footage เพลงดาวขึ้นมา
จากจุดนั้นก็คือคนเม้นเยอะมากแบบอุ้ยจิ้นอุ้ยนู่นอุ้ยนี่อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเราไม่ได้คิดอะไรเลยว่าเอ้ยมันจะมาทำแล้วมันจะดูเป็นแบบนี้เพราะว่าวันนั้นที่ไปก็ตกใจเหมือนกันว่าเราแต่งตัวแมนแมนและเค้กแต่งตัวสาวมากคือเราไม่รู้ว่าเค้กก็แต่งตัวสาวขนาดนั้นแล้วพอมัน
จึง อืม เออ <laughs> เออ
contrast มากๆคนเลยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแบบ
เอ้ยมันดูดีนี่หว่าอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็อีกคนที่รู้สึกป้าแก้มโทรมาเมาส์เลยแบบทำไมดูเขินทำไมแบบอะไรอย่างเงี้ยบอกนั่นแหละป้าชอบมาก
เป็นสาววาย
ถ้าเอามาเล่นนะจะเอาน้องเค้กยังไงก็ต้องเป็นน้องเค้กเพราะว่าแบบชอบที่เห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ในชีวิตจริงเราเป็นคนเท่ๆ
เราเป็นคนแบบนี้เราเป็นคนที่แบบชอบใส่ชุดผู้ชายหมายความว่าเวลาเดินเสื้อผ้าก็
ก็จะ boyish boyish หน่อยอ่า
จะผู้ชายใช่จะ ไม่แต่งตัวสาวยกเว้นแบบไปงานที่จำเป็นจะต้องแบบ formal เป็นผู้หญิงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าในตู้เสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ยคือจะเป็นชุดผู้ชายหมดเลยไม่ชอบแต่งตัวหวานนะเพราะว่าปกติเราเป็นคนไม่แต่งหน้าเลยอะค่ะ
อืม อืม อืมเหรอเคยอยากเล่นอะไรที่มันท้าทายกว่า บทแบบ
ใช่ว่าน่ะท้าทายสุดแล้วนะ
อ๋อเหรอเอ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 อ
การที่เราเป็นแบบนี้แล้วเราได้ไปเล่นเป็นผู้หญิงแรดอะไรเงี้ยมันท้าทายที่สุดแล้วใช่อันนั้นยากสุดแล้วอะคือพอมันไม่ใช่ตัวเองมากๆการเดินการอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันยังมีตัวเองอยู่มันเลยแบบค่อนข้างยากอะค่ะแต่ว่าก็สนุกดีได้ปลดปล่อยได้เป็นอีกชีวิตหนึ่งที่จริงๆแล้วเราแบบไม่ได้เป็น
อ่า ผู้หญิงแรก อืม อืมอืม
ใช่เพราะว่าอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นตัวเองแต่ว่าก็ยังไม่เคยได้แสดงที่เป็นตัวเองมันก็สนุกเหมือนกัน
ครั้งแรกคราวนี้นะ
ใช่
เราจะได้เล่นแบบฝั่งตัวเอง
คนอาจจะลืมภาพคุณหนูเอาแต่ใจไปอะไรอย่างเงี้ย
โอเค งั้นเดี๋ยวเรารอติดตาม Unlock Your Love กันเนาะมาไหนช่วยฝากตัวเองในฐานะนักแสดงกับคนดูหน่อย
ใช่ค่ะ ก็ฝาก Unlock Your Love ด้วยนะคะเป็นซีรีส์เรียกว่ายูรินะเรื่องแรกของชาเลยก็หวังว่าจะชอบกันได้เล่นเป็นตัวเองเต็มที่แล้วไม่ต้องเป็นคุณหนูเอาแต่ใจแล้วนะคะก็อยากดูเหมือนกันตอนนี้อยากดูบทที่สุดแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ